ช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อผู้อื่นมีความทุกข์มันก็มีหลายระดับมีความทุกข์หลายระดับหลายแง่หลายมุมนะความทุกข์แบบพื้นๆทั่วๆไปทุกข์จากการเป็นหนี้ทุกข์จากการเจ็บป่วยไข้ความทุกข์จากการพลัดพรากจากของรักการประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจนะล้วนก็เป็นทุกข์ทั้งสิ้นพระเจ้าก็อธิบายเรื่องนี้ไว้หลายนัยยะด้วยเหมือนกันนัยยะทั่วๆไปก็สอนให้มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตานี่ก็คือเห็นเขาทุกข์ก็เขายังไม่ขอก็เราก็เข้าไปช่วยได้นี่เรียกว่าเมตตากรุณาเนี่ยถ้าเขา ขอร้องมาเนี่ยเราก็เข้าไปช่วยมุทิตานี่ก็ชื่นชมเมื่อเห็นคนอื่นเนี่ย ทำความดีหรือบางทีแหมเขาทำบุญกันมินี่ทำบุญเอาหน้าหรืออะไรอย่างนี้นะไปหมั่นไส้เขานี่เรียกว่าไม่มีมุทิตาจิตและสุดท้ายก็คืออุเบกขาถ้าเราช่วยไม่ได้จริงๆเราก็ปล่อยวางอุเบกขาเหมือนอาตมาสมัยเด็กๆนะไปช่วยปลาที่มันติดแห้งนะเดือนเมษาน้ำมันในคลองมันงวดแห้งใกล้จะหมดแล้วปลาก็ติดแห้งมันตายบ้างรอดบ้างแต่คลองมันก็ยาวเป็นกิโลเลยนะเราก็ไปวิดบ่อนะแล้วก็เอาสุ่มไปเอาถังไปนะช่วยปลามาหลายร้อยหลายพันตัวเหมือนกันทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไปปล่อยบ่อใหญ่นะที่มันมีน้ำช่วยไปจนเย็นจนค่ำเราก็หมดแรงเราก็จะตายเหมือนกันข้าวก็ยังไม่ได้กินง่วงก็ง่วงเหนื่อยก็เหนื่อยหมดแรง